เดี hoard, 1. 1> ๋ยวด้พี่น้องเดี๋ยวมานีอจวดจวดมันยุบมันี่จวดจะบาดเลยครับพญ่ตูคนมานีเนาะเมนูมานีเาะกะหอยกับพี่น้องเนาะแกงกุ้ไหมโอ้ข้าวจะมีแคหน่อยข้าแกงข้าวบะหน้าข้าวแกงข้าวอันนียิ่ีมากยามยามหน้าพญ่ตูแล้วมนนีนะเป็นที่อย่างมนนีนะทั้งหอยทั้งนอไมมเป็นาซัดปลาพัดพัดหอยอ๋อพญาูขาดอืมจับบาดมัหอย ปักคคสุดยอดที่ก้อหอยเนีพี่น้องเนาะเก็ข้าวกันจักบานท่าไอนบอยเห็นไหนบบาน้องออหนองไม้ขีมองหองไม้เอันนี้บอไอ้บาหน่อไหเห็นได้คนนีเจอเจอกงไม้ขี้หมคลองบดเจอก็เดืงไม้ขี้ห่มคองบบอไอ้บอเนาก้ว่าสินอกนองไม้ขี้หคลองจัยก สองโยกวะสองโยกไรพ่อก็สองโยกไลรบอกน้องไม่คิดหนุของคอมเมนต์เข้ามาอยากเจอกันออกไหมเนาะเออหนุ่มไม่คิดหนุ่มองโอเคโอเคดีที่ทีสวรรค์นั่นี่เอออยู่สวรรค์น่ะเขตเนาะขายกอนเนาะร้ารขายกันวะอืมเอาบ่อเอออยากเจอกันอองไหมคิดหนุ่มคล้องเนาะพี่น้องเนาะฝากซอกฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อบ่าวคุณเดชเออบ้านหน้าเด้อว่าบ่าวคุณเดชผ้าสุภพผ้า